ตอนจบฟ้าเพียงดิน การมาอยู่ที่บ้านสรายุทธพิชัยของสาลิกานั้นทำให้รัศมีและเรืองรองเกิดความอิจฉาริษยาและสองแม่ลูกก็กลั่นแกล้งสาลิกาสารพัดแต่สาลิกาก็ต้องอดทนเอาไว้เพื่อจะได้หาหลักฐานและเอาบ้านสรายุทธพิชัยของเธอคืนมาตามคำสั่งของพ่อจ่าพุธพ่อของอินทรีก็ได้เข้ามาช่วยเหลือสาลิกาทุกครั้งที่เกิดปัญหาในบ้านสรายุทธพิชัยและนั่นเองทำให้จ่าพุธรู้ความจริงว่าสาลิกาคือชมพู่ ด้านเทวราชเมื่อไปเรียนต่อที่เมืองนอกก็ผลาญเงินไปไม่รู้เท่าไหร่ พิทักษ์ทนไม่ไหวเลยจัดการให้สาริกาเรียนทางด้านกฎหมายและบัญชี เพื่อวางแผนไว้ว่าจะให้มาเป็นผู้ช่วยจัดการมรดกหลังจากเรียนจบซึ่งสร้างความพอใจให้กับสาริกาเป็นอย่างมากหลังจากเรียนจบเทวราชและอินทรีเดินทางกลับมาเมืองไทย เมื่อมาถึงเทวราชสั่งให้พิทักษ์โอนทรัพย์สินทั้งหมดให้กับเขา เพราะเขาสงสัยว่าพิทักษ์จะยักยอกทรัพย์สินซึ่งสร้างความไม่พอใจให้กับพิทักษ์เป็นอย่างมากงานเลี้ยงต้อนรับของการกลับมาจากเรียนต่อต่างประเทศของเทวราชถูกจัดขึ้นเทวราชตามหาสาริกาทั่วงานเลี้ยงทันใดนั้นครุฑก็เข้ามาหาสาริกาในงานเลี้ยงพอดี เพราะครุฑจะไปทำงานที่ต่างจังหวัดและเขาก็กลัวว่าจะไม่ได้เจอสาริกาอีก เขาจะกลับตัวกลับใจเป็นคนดีตามคำแนะนำของสาริกาจังหวะนั้นเองทำให้เทวราชเข้ามาเจอพอดี เทวราชเข้าใจผิดนึกว่าสาริกาแอบคบชู้สู่ชาย และเขาก็ไม่พอใจอย่างมากถึงกับชกต่อยกับครุฑ แต่สาริกาก็ห้ามเอาไว้ได้ทัน และความหึงหวงแบบไม่รู้ตัวของเทวราชจึงสั่งห้ามไม่ให้สาริกาเจอกับครุฑอีก และบังคับให้สาริการีบแต่งตัวเพื่อเข้าไปในงานเลี้ยง และถ้าไม่ทำตามที่เขาสั่งเขาจะไปยกเลิกงานเลี้ยงทันทีสาริกาต้องยอมไปงานเลี้ยงแต่โดยดี และทุกคนในงานเลี้ยงก็พากันตกตะลึงในความสวยงามของสาริกาไม่เว้นแม้กระทั่งอินทรีเขาก็ไม่พลาดชวนสาริกาเต้นรำด้วยกัน ส่วนเทวราชมองสาริกาด้วยความหึงหวง และด้านพิทักษ์ก็วางแผนให้หาญมาดักฉุดสาริกา โดยหาญแต่งตัวเป็นโจรจะมาฉุดแต่ก็ไม่สำเร็จเพราะอินทรีเข้ามาช่วยได้ทันเวลา งานเลี้ยงก็ได้ดำเนินการไปต่อและแล้วเทวราชประกาศกลางเวทีให้แขกผู้มีเกียรติได้รับทราบทั่วกันว่า เขาจะแต่งงานกับสาลิกาเพื่อให้ชีวิตของเขาสมบูรณ์มากขึ้น ทุกคนในงานร่วมแสดงความยินดีกับเทวราช แต่สาลิกาตกใจมากถึงขั้นวิ่งหนีออกจากงานเลี้ยงทันที ด้านพิทักษ์ไม่เห็นด้วยในการตัดสินใจของเทวราช พิทักษ์คัดค้านเต็มที่ จากนั้นงานเลี้ยงก็ผ่านไปด้วยดี หลังจากที่เทวราชประกาศแต่งงานกับสาลิกา สาลิกาก็พยายามหลบหน้าเทวราชตลอด แต่เธอไม่พ้นสายตาเทวราชอยู่ดี เทวราชพยายามมาปรับความเข้าใจกับสาลิกา และเขาก็ได้สารภาพรักกับเธอ แต่สาลิกาไม่ยอมฟังเหตุผลของเทวราช เพราะเธอคิดว่าอยู่ในฐานะลูกจ้างกับเจ้านายก็ดีอยู่แล้ว สาลิกาไม่ยอมเชื่อคำว่ารักของเทวราช คำพูดของเขามันก็แค่ลมปาก เธอคิดว่าเทวราชรักใครไม่เป็น และนั่นเองทำให้เทวราชขโมยจุ่มพิษสาลิกาอย่างดูดดื่ม เพื่อแสดงความรักให้สาลิกาเชื่อ สาลิกาถึงกับเคลิ้มไปเลยทีเดียว หลังจากนั้นเธอก็ว้าวุ่นใจมาก และกังวลว่าถ้าอยู่ที่บ้านสรายุทธพิชัยอีกต่อไป จะทำให้ทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับพ่อไม่ได้ สาลิกาเลยตัดสินใจที่จะไปคลองไผ่ เพื่อกลับไปหาหลักฐานมาเอาผิดนายพิทักษ์ให้ได้ และจะกลับมาใหม่พร้อมกับหัวใจที่เข้มแข็ง ส่วนอินทรีรู้ข่าวว่าสาลิกาจะไปคลองไผ่ เขาก็รีบตามไปด้วย เทวราชก็รีบตามสาลิกาไปที่คลองไผ่เช่นกัน และนั่นเองทำให้อินทรีกับเทวราชได้เคลียร์ใจกัน อินทรีดูออกว่าสาลิการักเทวราช เขาเลยบอกกับเทวราชว่า เขารักสาลิกาแบบน้องสาวเท่านั้น เพื่อหลีกทางให้ทั้งคู่ได้รักกัน ด้านหาญเมาและเดินทางมาปรับทุกข์กับรัศมี ว่าเขาหนีกลับไปเชียงใหม่ไม่ได้ เพราะติดหนี้พนันที่นั่น หาญเลยอยากเปิดเผยความจริงให้ทุกคนได้รับรู้ว่าเทวราชไม่ใช่ทายาทตัวจริง แถมยังมาอวดดีอีก หาญเผลอหลุดปากว่าชมพู่ยังไม่ตาย พอรัศมีรู้ความจริงถึงกับอ้าปากค้างที่หาญโกหกและทำงานพลาด จังหวะนั้นเองพิทักษ์เดินเข้ามาได้ยินพอดี พิทักษ์โกรธหาญมาก แต่พิทักษ์ก็ยังให้โอกาสหาญได้แก้ตัวอีกครั้ง ด้านสาลิกากับเทวราชที่อยู่คลองไผ่ก็หาหลักฐานต่อ และเจอหลักฐานสำคัญ ว่าพิทักษ์โกงกรรมสิทธิ์ที่ดินเป็นชื่อตัวเอง ต่อจากนั้นทั้งคู่เดินทางกลับที่พัก ฝนตกหนักมาก สาลิกาและเทวราชจึงหลบฝนที่โกดังร้าง ฝนตกพรำๆบรรยากาศเป็นใจทำให้ทั้งคู่ตกเป็นของกันและกันในที่สุด รุ่งเช้าสาลิกาเสียใจร้องไห้หนักมาก ที่ทั้งตัวและหัวใจหลงรักลูกของศัตรู เกรงว่าจะทำตามคำสัญญาที่ให้ไว้กับพ่อไม่ได้ และเธอคิดว่าความรักของเธอกับเทวราชมันคงเป็นไปไม่ได้อีกแล้ว สาลิกาไล่ให้เขาไปพ้นๆ จนทำให้เธอเป็นลมล้มพับไม่สบายเลยทีเดียว และในเวลาเดียวกันหานก็รู้ความจริงว่าชมพู่คือสาลิกา เขาจึงรีบส่งข่าวให้รัศมีและพิทักษ์ได้รับรู้ทันที ส่วนเทวราชนั้นก็พาสาลิกาที่เป็นไข้สลบสลายอยู่กลับมาบ้านสรายุทธพิชัย รัศมีรู้ข่าวจากหานว่าสาลิกาคือชมพู่จึงคิดฉวยโอกาสจัดการสาลิกาตอนที่เธอไม่สบาย โดยรัศมีแอบวางยาพิษลงในเครื่องดื่มของสาลิกา แต่เทวราชตามหมอมาช่วยได้ทัน เทวราชเค้นความจริงจากรัศมีกับเรืองรอง รัศมีเลยโยนความผิดให้กับนางอ่อนคนรับใช้คนสนิทของเธอให้รับผิดแทน พิทักษ์ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจหาทางกำจัดสาลิกาให้ได้ แต่ก็รู้ว่าลูกชายของตัวเองก็รักผู้หญิงคนนี้มาก ก่อนที่อะไรอะไรมันจะสายเกินไป หลังจากที่สาริกาหายดีแล้ว ครุฑแอบมาหาสาริกาที่บ้านสรายุทธพิชัย และสาริกาก็ได้ฝากเอกสารหลักฐานสำคัญฝากให้ครุฑเอาไปไว้ที่บ้านคลองไผ่ จังหวะนั้นเองทำให้ครุฑเจอกับพิทักษ์โดยบังเอิญ โดยครุฑหนีไปได้ทันเวลา พิทักษ์เลยฉวยโอกาสนี้ ยุยงให้เทวราชผิดใจกับสาริกา โดยอ้างว่าครุฑกับสาริกาเป็นชู้รักกัน และใส่ร้ายสาริกาว่าจะหลอกเอาสมบัติของเทวราชจนหมดตัว และหนีตามชู้รักอย่างครุฑไป เทวราชได้ยินอย่างนั้น ก็มีความกังวลและสงสัยในตัวสาริกามาก เหมือนเธอจะมีเรื่องบางอย่างปิดบังเอาไว้ ทางด้านจ่าพุธก็ได้บอกความจริงกับอินทรีว่าสาลิกาคือชมพู่ลูกของท่านนายพล และเทวราชก็คือลูกของพิทักษ์ อินทรีรู้สึกเห็นใจเทวราชกับสาลิกาที่ความจริงมันช่างเป็นเรื่องเจ็บปวดกับชีวิตพวกเขาทั้งคู่แบบนี้ จ่าพุธให้เหตุผลว่าความจริงก็ต้องถูกเปิดเผยวันยังค่ำเพราะถ้าไม่ถูกเปิดเผยคนชั่วอย่างพิทักษ์มันก็จะลอยนวลต่อไป ส่วนพิทักษ์วางแผนกำจัดสาลิกาอีกครั้งกับหานว่าต้องทำงานนี้ให้สำเร็จให้ได้ ด้านครุฑส่งข่าวให้สาริการู้เรื่องหาญมาหาชมพู่ให้ระวังตัวและอยากให้สาริกาทำงานนี้ให้สำเร็จและเทวราชก็ได้รู้ว่าครุฑแอบติดต่อกับสาริกาอีกก็เข้าใจผิดไปกันใหญ่และสาริกาก็ไม่สามารถบอกความจริงกับเทวราชได้ส่วนพิกุลก็รู้สึกดีใจมากที่เทวราชจะแต่งงานกับสาริกา จึงรีบหาฤกษ์งามยามดีเอาไว้ให้ทั้งคู่แต่สาริกายังไม่พร้อมเพราะเธอมีงานบางอย่างที่จะทำให้สำเร็จส่วนพิทักษ์ก็คัดค้านไม่ให้เทวราชแต่งงานกับสาริกาจึงพานทะเลาะกับพิกุลอย่างหนักจากนั้นสาริกาก็รู้ข่าวจากครุฑว่าตกที่นั่งลำบากและด้วยความเป็นห่วงเพื่อนรักเลยมาที่คลองไผ่ ส่วนพิทักษ์ก็ถือโอกาสนี้มาที่คลองไผ่เพื่อจะมากำจัดสาริกาให้พ้นทาง ครุฑได้เจอสาริกาก็ได้มอบหลักฐานสำคัญให้เธอ เขาได้กอดบอกลาสาริกาเป็นครั้งสุดท้ายและจะแยกไปใช้ชีวิตของตัวเอง และนั่นเองทำให้เทวราชเข้ามาเจอพอดี เทวราชเสียใจมากที่เขารักสาริกาอยู่ฝ่ายเดียวแต่สาริกาไม่รักตอบเขาขับรถออกไปทันที สาริการีบขับรถตามเทวราชไปเพื่อจะอธิบายให้เทวราชเข้าใจ ระหว่างทางนั้นหาญกับพิทักษ์เจอสาริกาโดยบังเอิญสาริกาถูกหาญและพิทักษ์จับตัวไปทันที และมัดเธอเอาไว้ที่กระท่อมร้างเค้นหาหลักฐานที่สาริกามีอยู่ว่าซ่อนไว้ที่ไหน สาริกาไม่บอกจากนั้นพิทักษ์ออกไปหาหลักฐานข้างนอกให้หาญเฝ้าสาริกาเพียงลำพังหาญจะปลุกปล้ำสาริกาแต่พิทักษ์ก็กลับมาห้ามเอาไว้ได้ทันเขาต่อว่าหาญทำการใหญ่อย่ามาคิดหาเศษหาเลยไม่ได้เรื่องสักอย่างจากนั้นพิทักษ์ก็สั่งให้หาญปลิดชีพสาริกาทิ้งเสียสาริการ้องไห้ออกมาว่าเพราะอะไรถึงทำให้พิทักษ์อยากฆ่าเธอและพ่อพิทักษ์ให้คำตอบสาริกาว่าเพราะสมบัติของพ่อเธอไงล่ะฉันจึงอยากกำจัดพ่อเธอและเธอให้พ้นทางจากนั้นเทวราชกับอินทรีก็มาถึงรีบถามหาสาริกากับพิทักษ์จังหวะนั้นเองหาญก็ได้พาตัวสาริกาหนีออกไปจากกระท่อมร้างแต่สาริกาสลัดหลุดจากหาญได้และร้องขอความช่วยเหลือและเทวราชก็ได้ยินเสียงสาริการีบวิ่งตามเข้าไปในป่า เจอหาญกำลังจะปลิดชีพสาริกาเทวราชมาได้จังหวะพอดีบอกให้หาญทิ้งอาวุธแล้วอินทรีก็มาแก้มัดสาริกา เทวราชก็มัดหาญไว้กับต้นไม้และกำลังจะจัดการหาญแต่พิทักษ์ก็เข้ามาขัดจังหวะพอดีพิทักษ์พยายามพูดโน้มน้าวให้เทวราชใจอ่อน และพูดใส่ร้ายสาริกาหาว่าเธอจะมาฮุบสมบัติทั้งหมดและหนีตามชู้รักอย่างครุฑไป ส่วนสาลิกานั้นเธอโต้กลับทันทีว่า พิทักษ์นั่นแหละที่เป็นคนปลิดชีพท่านนายพล เทวราชแค้นมากที่พิทักษ์เป็นคนเหี้ยมโหดแบบนี้ เขาเลยอยากจะปลิดชีพพิทักษ์ทิ้งเสีย หานทนไม่ไหวเลยบอกความจริงทั้งหมดว่าพิทักษ์นั่นแหละที่เป็นพ่อของแก พิทักษ์เลยยอมรับแต่โดยดีว่าทุกอย่างที่ทำไปเพราะลูกคนเดียวพ่อรักลูก เทวราชได้ยินเรื่องราวทั้งหมดถึงขั้นสติแตกรับไม่ได้กับความจริงที่เพิ่งปรากฏขึ้น และอินทรีก็ได้บอกกับเทวราชเช่นกันว่าสาลิกาคือชมพู่ลูกของท่านนายพล เทวราชยิ้มอ่อนดีใจมากที่ชมพู่ยังมีชีวิตอยู่ จังหวะนั้นเองพิทักษ์ชักอาวุธจะปลิดชีพสาลิกา แต่อินทรีเข้ามาขวางกระสุนทะลุร่างอินทรี เทวราชและสาลิกาก็เลยพาอินทรีหนีตายมากระท่อมร้างแห่งหนึ่ง พิทักษ์แก้มัดหารและตามมาได้ทัน เล็งอาวุธกำจัดสาลิกาให้ได้ แต่เทวราชไม่ยอมหลีกทางให้ พิทักษ์เหลืออดที่ลูกชายเลือกผู้หญิงมากกว่าพ่อบังเกิดเกล้า จังหวะที่กำลังจะเหนี่ยวไก ครุฑเล็งอาวุธสังหารพิทักษ์เสียชีวิตคาที่ ส่วนครุฑกับหารต่างคนต่างดวลอาวุธกันทั้งคู่ กระสุนทะลุร่างทั้งสองเสียชีวิตคาที่เช่นกัน จากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มาและควบคุมสถานการณ์ได้แล้ว ทางเจ้าหน้าที่ส่งอินทรีไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล ส่วนเทวราชนั้นเกิดความละอายใจที่พ่อของตนได้ทำผิดต่อคนรัก เขาเลยวิ่งหนีออกไปจากตรงนั้นไม่กล้าสู้หน้าสาลิกาได้อีก และเรื่องราวเลวร้ายก็ได้ผ่านไป สาลิกาไม่สามารถเป็นเจ้าของมรดกและทรัพย์สินของบ้านสรายุทธพิชัยได้ เนื่องจากคดีความหมดไปแล้ว เทวราชรู้ข่าวเลยยอมเซ็นโอนกรรมสิทธิ์มรดกและทรัพย์สินทั้งหมดคืนให้สาลิกา และเขาก็ยอมจากไปอย่างเงียบๆ เนื่องจากเขาสำนึกผิดขอรับกรรมที่พ่อของเขาได้ก่อไว้แต่เพียงผู้เดียว จากนั้นเสริกาก็ออกตามหาเทวราชไปเจอเขาที่ชายแดน เพื่อจะข้ามไปประเทศเพื่อนบ้าน สาลิกาพยายามพูดทุกอย่างเพื่อโน้มน้าวให้เทวราชกลับมา แต่เทวราชไม่ยอมใจอ่อน เพราะเขารู้สึกละอายใจที่พ่อของตนทำผิดต่อสาลิกา เทวราชตัดใจหันหลังเดินจากไป สาลิกาจะข้ามพรมแดนวิ่งไปหาเทวราชเพื่อจะรั้งเทวราชเอาไว้ แต่เจ้าหน้าที่ห้ามสาลิกาเอาไว้ไม่ให้ข้ามไป สาลิกาเลยยอมถอดใจจะกลับ เทวราชเปลี่ยนใจวิ่งกลับมาหาสาลิกา ทั้งคู่ได้กอดกันด้วยความรัก จบบริบูรณ์ ผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม คลิปนี้รบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกับทางช่องเราค่ะ